สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนและสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องครอบครัวมีสุขนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้คุณครูกุ๊กไก่มีเพลงบ้านนี้มีรักมาสอนเด็กๆด้วยถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ
เพลงบ้านนี้มีรัก นี่พ่อของฉัน นี่พ่อของฉัน ท่านใจดี ท่านใจดี เล่นกับฉันได้ทุกวัน เล่นกับฉันได้ทุกวัน แสนสุขใจ แสนสุขใจ นี่แม่ของฉัน นี่แม่ของฉัน ท่านใจดี ท่านใจดี ทำของเล่นให้ฉันเล่น ทำของเล่นให้ฉันเล่น แสนสุขใจ แสนสุขใจ นี่ยาของฉัน นี่ยาของฉัน ท่านใจดี ท่านใจดี เล่านิทานให้ฉันฟัง เล่านิทานให้ฉันฟัง แสนสุขใจ แสนสุขใจ นี่ตัวฉันเอง นี่ตัวฉันเอง เป็นเด็กดี เป็นเด็กดี เป็นที่รักของทุกคน เป็นที่รักของทุกคน ลันลันลา ลันลันลา ไก่ร้องจบไปเมื่อกี้นี้ ชื่อเพลงว่าบ้านนี้มีรัก ซึ่งจะเห็นได้ว่าในเพลงที่ครูไก่ร้องไปนั้น จะมีสมาชิกและบุคคลที่อยู่ในครอบครัวแต่ที่อยู่ในครอบครัวทั้งครอบครัวของครูไก่เอง ครอบครัวของเด็กๆเองเนี่ย อย่างเช่น คุณพ่อ แล้วก็มีใครอีกคะ ที่ครูไก่ร้องไปในเพลงอะค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกครูไก่เฉลยแล้วแล้วกันมีคุณแม่ แล้วก็ อีกคนนึง ซึ่งเป็นคนแก่ ให้เด็กๆทายใครนะ เป็นคนแก่ผมสีขาว คุณคุณอะไรคะ คุณย่าเก่งมาก แล้วก็สุดท้ายเลย สุดท้ายเลยคือตัวฉันเอง ตัวฉันเองมีทั้งตัวฉันเองที่เป็นผู้ชาย และตัวฉันเองที่เป็นผู้หญิง ทีนี้เรามานับกันซิว่าบุคคลที่อยู่ในเพลงนี้ มีอยู่กี่คนช่วยนับหน่อยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีทั้งหมดอยู่ห้าคนนั่นเองค่ะ แล้วถ้าเรานับเป็นภาษาอังกฤษล่ะ ช่วยนับหน่อยนะคะ one two three four five five ก็คือห้านั่นเองนะคะ ทีนี้สมาชิกในครอบครัวของแต่ละคนอาจจะมีไม่เท่ากัน อย่างเช่นสมาชิกในครอบครัวของคุณครูกุ๊กไก่ มีคุณพ่อ คุณแม่ มีคุณครูกุ๊กไก่ แล้วก็มีน้องชาย มีด้วยกันทั้งหมดสี่คน สมาชิกในครอบครัวของเด็กๆ อาจจะเยอะกว่าของคุณครูกุ๊กไก่ก็ได้ อย่างเช่น อาจจะมี คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณลุง คุณป้า คุณน้า คุณอา มีอยู่หลายคนเยอะแยะมากมายไปหมดเลย ซึ่งสมาชิกแต่ละครอบครัวมีจำนวนไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับว่าเด็กๆเป็นครอบครัวใหญ่ ครอบครัวเดี่ยว หรือครอบครัวเล็กนั่นเองนะคะสำหรับสมาชิกที่คุณครูไก่พูดไปถึงเมื่อกี้นี้ เรามาเรียนรู้คำศัพท์สมาชิกในครอบครัวทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษกันดีกว่าค่ะเด็กๆ
Family. Family.
ครอบครัว
Father. Father.
พ่อ
Dad. Dad.
พ่อ
Mother. Mother.
แม่
Mom. Mom.
แม่
Son. Son.
ลูกชาย
Daughter. Daughter.
ลูกสาว
Brother. Brother.
พี่ชาย น้องชาย
Older brother. Older brother.
พี่ชาย
Younger brother. Younger brother.
น้องชาย
Sister. Sister.
พี่สาว น้องสาว
Older sister. Older sister.
พี่สาว
Younger sister. Younger sister.
น้องสาว
Grandparents. Grandparents.
ปู่ย่าตายาย
Grandfather, grandfather.
คุณปู่ คุณตา
Grandmother, grandmother.
คุณย่า คุณยาย
Grandchildren, grandchildren.
หลาน
Uncle, uncle.
ลุง อา
Aunt, aunt.
ป้า น้า
สำหรับบทเรียนท้ายบทในหน่วยครอบครัวมีสุข ใบงานที่หนึ่งนะคะ วันนี้ให้เด็กๆทำใบงานที่หนึ่งในหน่วยการเรียนรู้เรื่องครอบครัวมีสุขนะคะ สำหรับตรงนี้ให้เด็กๆฝึกเขียนชื่อเอง สำหรับของสัปดาห์นี้คุณครูไก่ไม่ได้ทำตามรอยปะให้นะคะ ให้ท่านผู้ปกครองอลองให้เด็กฝึกเขียนเองนะคะ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้นะคำชี้แจง เขาบอกว่าให้เด็กๆวาดภาพสมาชิกในครอบครัวของเด็กๆ แล้วระบายสีให้สวยงามอ่ะเขาบอกว่าให้วาดรูปใช่ไหมคะ แต่ว่าก่อนจะไปวาดรูป ให้เขียนตามรอยปะคำนี้ก่อน คำนี้อ่านว่า สมาชิกในครอบครัวของฉัน สมาชิกในครอบครัวของฉันมีใครบ้าง ครอบครัวสมาชิกในครอบครัวก็คือ บุคคลที่อยู่ในบ้านของเด็กๆ ใครบ้างที่อยู่บ้านกับเด็กๆนั่นแหละเรียกว่าสมาชิกในครอบครัวนะคะ ให้เด็กๆวาดลงไปเลย ถ้ามีคุณแม่ก็วาดคุณแม่ในกระดาษเปล่าๆแผ่นนี้ ข้างล่างนี้นะคะ มันจะเป็นรูปภาพกระดาษว่างเปล่าตรงนี้ พื้นที่ว่างเปล่า ให้วาดสมาชิกในครอบครัวที่อยู่ในบ้านของเด็กๆ มีคุณแม่ก็วาดคุณแม่ มีคุณพ่อก็วาดคุณพ่อ มีคุณย่าก็วาดคุณย่า มีคุณปู่ก็วาดคุณปู่ มีลุงป้าน้าอาก็วาดมาให้หมดเลยที่อยู่ในบ้านของเด็กๆ ครูไก่อยากทราบว่าในบ้านหลังที่เด็กอยู่นั้นมีใครบ้างนะคะ แล้วก็ข้างล่างนี้เขียนภาษาอังกฤษคำว่า my family เด็กๆลองอ่านดูซิ พูดตามครูไก่นะ My family แปลว่าครอบครัวของฉันนั่นเองค่ะ พอหลังจากเด็กๆวาดเสร็จแล้ว ให้เด็กๆนำงานมาส่งคุณครูที่โรงเรียนในวันจันทร์หน้านะคะ แล้วก็รอรับใบงานของสัปดาห์ถัดไปได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้หน่วยการเรียนรู้เรื่องครอบครัวมีสุข บทเรียนออนไลน์ของวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้ว ไว้เจอกันใหม่กับบทเรียนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน